หอขึ้นโฮงเนาะค่ะ ยับใหญ่ใส่สวยองค์ปู่พญานาคเนาะค่ะ จากข้างขางนี่ไปข้างหอนั่นเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะบัดนี้ก็อีกสามโมงเนาะค่ะสามโมงเช้าเก้านาฬิกาก็สิรำถวายนะคะเป็นการรำถวายสักการะบูชาเนาะค่ะ
ครับผม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระให้ว่าพญานาคทุกพระองค์นั่นแหละค่ะ เพราะว่าปู่ก็ให้จัดผลหมากรากไม้ขึ้นเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำพิธีให้เพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าเราอัญเชิญเพิ่นขึ้นเนาะค่ะ ส่ำเราขึ้นบ้านใหม่เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นหามื้อสันวันดีได้ของปู่สิเป็นวันอังคารเนาะค่ะ ส่วนมากสิเป็นวันอังคาร แล้วก็รำถวายเนาะค่ะ หาปู่มีดีๆเด็ดๆให้เนาะวันมื้อนี้
จ้ะ
มื้อนี้เป็นวันอังคารเนาะ
แม่น
ครับผม
ค่ะ ให้ว่าหลายช่วงหลายตอน แต่ว่าเราก็เบิ่งเอาเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่ อั่น เดี๋ยวนี้จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้
ช่วงนี้ก็สองโมงตรงครับ
สองโมง
สองโมงตรง
ค่ะสองโมงตรงเนาะค่ะ สามโมงก็สิได้
ครับผม
รำถวายองค์ปู่ของเราเนาะค่ะเนาะ ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งให้ได้เห็นนำกันเนาะค่ะว่าขณะนี้ช่วงนี้แม่ครูจัดการจัดงานอิหยังเนาะค่ะ แล้วก็วันที่สิบคือมื้ออื่นเนาะค่ะ วัดโพชุมเนาะค่ะ พัฒนารามอำเภอเพ็ญเด้อค่ะเด้อ ไปทางซุ้มเสานะคะ ไปทางซุ้มเสานะคะ ให้ว่าติดถนนเลยนะคะค่ะแม่แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปถวายทางวัดทางวาเพิ่นแล้วก็รำถวายสถานที่เนาะค่ะสักการะบูชาพร้อมทั้งโปรยทานแล้วก็ปลาทูแกกเนาะค่ะปลาปลาทูลอยเข่งเนาะค่ะ ค่ะปลาทูปลาทูลอยห่อบ่มีเข่งเนาะคุมื้อนี้เป็นห่อ
ค่ะ ค่ะ แพ็ก <chuckles>
<laughs> เป็นห่อเป็นแพ็กแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
<laughs> เรียกเอิ้นรวยปลาทูลอยเข่งเพราะปลาทูมันอยู่ในเข่ง <laughs> ค่ะเดี๋ยวนี้สมัยใหม่ค่ะเฮ็ดเป็นแพ็กเนาะร้อยแพ็กค่ะก็สินำน้ำนำในไปถวายเพิ่นนำล่ะค่ะ
<chuckles>
ปัจจุปัจจัยที่ เอฟ ซี ร่วมสร้างมานำแม่ครูก็หลายหม้องเนาะค่ะ หลายหม้องหลายที่ถวายหลายวัดเนาะค่ะก็สิมีวัดโนนจำปาเด้แล้วก็วัดโพชุมเนาะค่ะ วัดโพชุมพัฒนาราม พร้อมกับวัดโพชัยบ้านเต่าไหแล้วก็เจ้าแม่สองนางแล้วก็วัดปู่เททองของเราเนาะค่ะ วัดป่าบ้านเมือนนั่นล่ะค่ะ วัดปู่เททอง ผู้ลางคนบ่รู้จักเนาะค่ะ ไปถาม ไปถามไทบ้าน วัดปู่เททองอยู่ทางใดเนาะค่ะเจ้าบ่รู้เนาะค่ะ ปกติชื่อวัดก็คือวัดป่าบ้านเมือดตำบลสำพร้าวเด้อเนาะพ่อใหญ่ยิ้มแม่นบ่
ครับผม
ค่ะตำบลสำพร้าวเด้อค่ะเด้ออยู่อุดรนี่ล่ะค่ะ ผู้ใดอยากไปเบิ่งเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณก็สิเสร็จสิ้นเร็วๆนี้เนาะค่ะ เสร็จภายในปีนี้นะคะ แล้วก็สร้างเสยก็เฮ็ดศาลาบาดนี้สร้างกินก็เฮ็ดรั้วเนาะค่ะเฮ็ดกำแพงวัดใกล้สิแล้วแล้ว
ครับผม
<laughs> รั้วกำแพง
อืม
หัวกำแพงวัด
วัด ว่ามีวัดนำอยู่เดะบ่มีรั้วกำแพง
ค่ะ บ่กำแพงวัด
ให้เฮ็ดรั้วเฮ็ดกำแพง
ครับผม
แล้วก็สิเฮ็ดต่อไปก็สิเฮ็ดห้องน้ำเนาะค่ะ ช่างกินมอบหมายให้ช่างกินเฮ็ดห้องน้ำต่อ เพราะว่า เพราะว่ามันก็ถ้ารอช่างเดียวก็สิบ่ทันเนาะค่ะ ก็เฮ็ดไปนำนั่นล่ะ เสริมกันไปนำหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะว่าปู่ก็ออกมาใหม่เรื่อย สิให้แม่ครูเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เรื่อยนะคะเพราะว่าเราก็คือมันบ่ทันแล้วสุสำเร็จเนาะค่ะ
ครับผม
บ่ บ่ทันแล้วว่าแล้วหมด สั่วสิแล้วซุมนี้ได้จั่งสิแม่นแดนนรกต่อไปเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แดนสวรรค์แดนนรกใช้เวลาโดนเนาะค่ะ หลายปีคือว่าล่ะ แต่ว่าสั่วเราสิสร้างเนาะ สร้างแดนนรกเราต้องสร้างองค์ประกอบของเพิ่นก่อนค่ะของท้าวเวสสุวรรณผู้เพิ่นควบคุมเมืองนรกเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ เมืองนรก เมืองมนุษย์นี่ล่ะค่ะ เพิ่นสื่อให้ลูกให้หลานได้เฮ็ดได้สร้าง อ่า บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ค่ะ ปู่สัตว์ปู่ชีพขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานขอคารวะองค์ปู่ทุกพระองค์ แล้วก็ขออัญเชิญองค์ปู่พญานาคที่สิงสถิตอยู่ตรงนั้น แล้วก็นิมนต์องค์ปู่ทุกพระองค์รับรู้รับทราบ แล้วก็ประทานพรให้โชคให้ลาภให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อปู่เด้อ
เออ
สาธุปู่
เอาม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 าเออแต่งขันยังมองเออเนื้อมองปู่ตาปู่ชื่อผาขาวปู่พุ่มปู่ปุ่นคุ้มเจ้าชื่อเจ้าทักเจ้าบ้านเจ้าท้องทักกระบูชาเทพไทยเทว่าทุกพระองค์ พระปู่นาคาอืมพร้อมองค์ปู่พระพิฆเนศนะลูกนะ
ครับผม
เออร้ายพระองค์คือรับรู้รับทราบคือลูกร้านได้สักการะบูชามาตลอดนะลูกเนาะอันนี้คือหอปู่คือผาขาวอืมมือหนึ่งวันคือเก่าวันอังคารสองห้าหกห้าอืมเป็นมือทั้งวันดีลูกร้านได้เตรียมอืมน้ำเตรียมไม้ผลไม้รากไม้เอองามงายชายช่วยองค์ปู่พญานาคทุกพระองค์องค์ปู่นาคานาคราชองค์ปู่อืมรู้จักไหมองค์ปู่อะไรหือ
องค์ปู่หยังปู่
อนันตนาคราชทุกโกธนาคราชทุกหมู่เราอืม
สาธุ สาธุปู่
ให้ว่าเชื่อมโยงกันมาลูกเชื่อมโยงกันมาทุกพระองค์เพิ่นถือมาให้พ่อลูกร้านให้ลูกร้านบ้านเมืองได้ดูชุมกินดื่มบ่อยากให้ขาร้านฟันแข้งกันบ่อยากให้ลูกร้านอาฆาตพยาบาทกันอืมบ่ให้ลูกร้านจิตใจตกต่ำเพิ่งกับพยายามมาลูกน้องนี่แหละทางบารมีให้เห็นให้ลูกร้านกลับเนื้อกลับตัวให้คิดได้อืมแต่ทำรับใช้มาใช้พยามาช้อนบ่เอาความเพิ่งก็ต้องปล่อยไปตามกรรม สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเนาะยืมเนาะ
ครับผม
อืม เฮาอยากได้ดีเฮากับปฏิบัติเอาเด้อลูกเด้อ เฮาอยากได้ความชั่วเฮากับปฏิบัติเอาอืมในเมือง บอกช้อนบ่ได้อืมกะรุดผู้ชายอืมกะรู้เมืองนรกนั่นแหละลูกอืม
จ้ะ
เพราะว่ากำลังถือข่าง นรกเพิ่นข่างเพื่อน้ำ ข่างเอาใจคนชั่วร้าย เออ ข่างพวกคือมือกำร้ายมือกำร้ายคือหยังคือจะคล้องคือจะคล้องเองอืม ชุ่มบอกกตัญญูต่อพ่อแม่ต่อบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์รักเล็กขโมยน้อยขารั่นฟันแทง จิตอาฆาตมาดร้ายในจิตในใจบ่เคยคือว่าผู้ใดดีกูดีอย่างเดียวนั่นล่ะคือเมืองนรกถือได้ขังชุ่มจังขันไว้แล้วลูกเด้อ
ครับผม
เออกอง กองกับกองเว้นกันลงไปจังขันนะอืมจิตอาฆาตพยาบาท เคยไถ่จิตเข้าตกต่ำกระตุกเมืองนรกแล้วลูกเด้อ โดยคุณครูบาอาจารย์ โดยคุณพ่อคุณแม่ขาพ่อขาแม่อืมตีพ่อตีแม่ เออป่นตีเขาอืม อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ผลสุดท้ายนักเลงก็ต้องอยู่ในเมืองนรกนะลูกนะ
จ้ะ
เออก็เมืองมนุษย์เขาแค่ขังนะ แต่บ่ห่อนของเมืองนรกแล้วลูกเด้อ
ครับผม
เมืองนรกมกใหม่ห่อนไฟมาไล่กันทะเลทะเลเดือดทะเลไฟ งานไปใช้มือแต่หมองห่อนหมองห้อง งานโรงงานกับเป็นทะเลไฟอืม คืนมา กับมือหมอนรกอืม มกใหม่อยู่ห่างหลัง คำพูนอยู่ห่างหลังอืม เจ็บปวดอืมเกิดวิญญาณยานเราตายไม่เป็นนะลูกนะ เออไม่สิเจ็บสิปวดกระทุนทุกทรมาน นี่แหละเขาว่าทรมานจิตอืม เพราะฉะนั้นลูกหลาน จงคิดดีทำดีบารมีเฮาสิได้เกิดเด้อลูกเด้อสิไปได้อยู่หม่องชุ่มหม่องเย็น เออเพิ่งผ้าคือผ้าขางเบิ่งเอาลูกเบิ่งเอา เออเขาวัดฟังธรรมปฏิบัติจิตปฏิบัติใจ เออเอื้อเพื่อเพื่อแผ่อืมม่วนมนุษย์นำกันนะลูกเด้ออย่ากินแนงแข้งใจกันอย่าอาฆาตพยาบาท ผู้ใดคิดบ่ดีกระตกคุ้มอาเวคือเป็นเปิดอทุรกายร้ายจึงร้ายอย่างบวชบำเพ็ญถึงบ่ได้อืมเฮ็ดผิดกฎของพระเฮ็ดผิดกฎของเมืองสวรรค์ ก็ต้องถูกลงโทษทุกคนเด้อลูกเด้อเพิ่นบ่ไว้หน้าเด้มีเงินร้ายก็ซื้อไว้บ่ได้อืมถึงเวลาความตายเหมือนจอมอไก่เข้ามาทุกผู้ทุกคนเด้อลูกเด้อ ขั้นเกิดจะเตรียมตัวตายเลยอืมมีเกิดมันก็ต้องมีตายนะลูกเนาะเวียนว่ายตายเกิดบ่แม่นว่าเกิดชาติเดียวแล้วลูกอืมเฮาปฏิบัติบ่ได้ เกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกบ่ได้เกิดเป็นมนุษย์ทุกชาติแล้วลูกเด้อมนุษย์อืมเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ จักคือได้เกิดเป็นหมูหมากาไก่เป็นแมวมึงอ่ะอืมเป็นงัวเป็นควาย ให้เขาขาด้วยอืมเป็นปูเป็นปลาจะเข้าที่เป็นนักดูที่เฮาปฏิบัติดูที่บุญถึงทานเฮาเด้อลูกเด้อถ้าเฮากินเฮาทานเฮาหูจักละเว้น เฮากับบ่เป็นบาปแล้วลูกเด้อบาปลูกชวนบาปบุญลูกชวนบุญอืมแย่ลูก ทุกคนเกิดมามีกรรม มีกรรมเป็นของตัวเองบางเทื่อบางที่เกิดมาเป็นมนุษย์อืมชาติแต่ปางก่อนเทศกรรม ช่างแต่กรรมไว้ ชาตินี้ขอเกิดมาเป็นมนุษย์ถือกับเนื้อกับตัว เกิดมาแล้วก็คือคือเก่า ทำแล้วทำเรากลับไปตายอีกอืมไปเมืองเราคือเก่า นี่แหละเพิ่งให้โอกาส ให้โอกาสมนุษย์เกิดมาได้ทำบุญได้สร้างความดีแล้วลูกเด้อ เฮ็ดให้บ้านเมืองอยู่ชุ่มกินเย็นคนเฮาบ่อิจฉาตาร้อนบ้านเมืองกับบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนเด้อล่ะลูกหือ ขอบคนเฮา อิจฉาตาร้อนกันอืมกันแกล้งกัน ทุกสิ่งทุกอย่างรวมละลายอืม มีไฟมาไล่กันอืมถล่มทลายแต่บ่ทันตกนรก บ้านเมืองน้ำท่วมเนาะ
ครับผม
เออบ่ทันถึงเวลาบ้านเมืองถล่มทลาย คนเฮาเกิดจิตใจอำมหิต เป็นชัดเลยลูกชัดนะลูกเห็นบ่ พอสมพ่อขากันกับขาไหมลูก
ครับ
อืมเอามีดปาดคอกันคือๆกับมือเง่งกันตายกันไหมลูก นางว่าชัด จิตใจชัดมาเกิด อืม เอาร่างมนุษย์ไทยมาคือคือได้ จิตเราเป็นสัตว์นะลูกอืมเพราะว่าโหดเหี้ยมอำมหิตมันบ่ลืมอืม
ครับ
บ่ไหวหนาเดี๋ยวเห็นหนาจะขาจะคบกันหมดมันเป็นจังค่ะ นั่นล่ะเขาเอ่ยว่าจิตไม่พัฒนาเกิดขึ้นมากับบ่ระงับมกระงับใจกับของเออเฮ็ดให้เจ้าของเป็นทุกข์เอาความโมโหร้ายผู้ใดเว้างั้นบ่ได้อืม กูไงขยางขับรถไปคือกันได้เลย
ครับ
หาบางเทื่อพกปืนไปยิงกันตายค่ะ ตายอยู่กลางถนนกับมือเพราะความห่อนความห่วงเพราะจิตใจเฮาอืม บ่เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่อืมคือรถไปอืมเอาว่าเจ้าของเฮ็ดถูกไหมบ่อืม
ครับ
คือตัดหน้าตัดหลังกันไปก็เกิดนักเลงร้ายบานลงมาตีมาฆ่ากัน อืมเรื่องว่าเป็นจะเกิดก็เกิด เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่จิตอยู่ที่ใจปล่อยให้มันเย็นนะลูกเด้อปล่อยให้เย็นให้มีน้ำใจ อืมให้มีน้ำใจ การขับรถขับราคือกันพอเห็น